สวัสดีครับคุณผู้ฟัง สถานีวิทยุกระจายเสียง 912 สำนักงานพัฒนาภาค 4 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา ช่วงนี้มาติดตามรับฟังภารกิจของหน่วยบัญชาการทหารพัฒนากันครับ กองบัญชาการกองทัพไทย หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา โดยหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ 46 สำนักงานพัฒนาภาค 4 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา ได้จัดชุดปฏิบัติงานก่อสร้าง งานน้ำ เข้าทำการติดตั้งงานระบบประปามาตรฐาน พร้อมระบบผลิตน้ำประปาสำเร็จรูป ขนาด 5 ลูกบาศก์เมตร ในขั้นตอนงานก่อสร้าง โครงสร้างอาคาร งานฐานราก งานระบบท่อน้ำภายในอาคาร และงานระบบไฟฟ้า โครงการประจำปีงบประมาณ 2567 ณ หน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ 46 สำนักงานพัฒนาภาค 4 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา หมู่ที่ 6 ตำบลวัดประดู่ อำเภอเมือง จังหวัดสุราษฎร์ธานี นี่คือภารกิจของหน่วยบัญชาการทหารพัฒนา ในการให้ความช่วยเหลือพี่น้องประชาชนครับ